ในปี สองพัน ห้า ปีหลังจากเหตุการณ์ Ultra Heaven Uprising หน่วยรบพิเศษของอเมริกา Black Chamber ซึ่งมาแทนที่ Foxhound ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของหน่วยปฏิบัติการลับ ได้ผ่านภารกิจลับเพื่อปราบปรามการยึดครองของผู้ก่อการร้ายในอเมริกาใต้ เมทัลเกียร์กำลังถูกแย่งชิง หลังจากประสบความสำเร็จในภารกิจ พวกเขาก็กลับไปอเมริกา แต่ถูกฟ็อกฮาวดักซุ่มโจมตี ซึ่งในเวลานั้นนำโดยรอยแคมเบล ทำให้เหลือผู้รอดชีวิตเพียง สี่ คนเท่านั้นได้แก่มาริโอเนตโอ ไพโร ไบสัน สแลชเชอร์ ฮอค และผู้บัญชาการกลุ่มแบล็กอาร์ตไวเปอร์ ต่อมาผู้รอดชีวิตสาบานว่าจะแก้แค้นสิ่งนี้ สองปีต่อมาเครื่องบินขนส่ง ซี ห้า Galaxy ที่บรรจุต้นแบบเมทัลเกียร์ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสหรัฐซึ่งมีชื่อรหัสว่าแกนเดอร์ ถูกจี้ระหว่างเดินทางไปอเมริกาใต้โดยกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนที่เป็นอันตราย ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศกินดา ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆในแอฟริกาใต้ หรือที่รู้จักในชื่อแนวร่วมปลดปล่อยกินดานำโดยพลเอกออกัสติน เอกัวบอน กลุ่มนี้วางแผนที่จะใช้เมทัลเกียร์เพื่อเอาชนะสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้น ในที่สุดรอยแคมเบลก็ถูกเรียกตัวให้เข้ามาเพื่อโน้มน้าวเจ้าหน้าที่ฟ็อกฮาวที่เกษียณแล้วโซลิกสเน็กให้ออกจากตำแหน่งเพื่อปฏิบัติภารกิจสุดท้าย แทรกซึมกินดาและทำลายเมทัลเกียร์สเน็กปฏิเสธในตอนแรกจนกระทั่งแคมเบลเปิดเผยว่ากาลูดป้อมปราการของ จี แอล เอฟ เดิมคือ Ultra Heaven ซึ่งสเน็กได้ทำลายเมทัลเกียร์ตัวต้นแบบของ ที เอ็กซ์ ห้าสิบห้า เมื่อหลายปีก่อนสเน็กยินยอมที่จะปฏิบัติภารกิจนี้โดยได้รับคำสั่งจากที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสตีฟ การ์ดเนอร์ จากนั้นสเน็กก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่สนับสนุนของเขาซึ่งประกอบด้วยแคมเบล เมลิน ผู้เชี่ยวชาญทหารรับจ้างที่รู้จักกันในชื่อวิลสันและไบรอัน แม็กไบรท์เจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ สเน็กได้รับแจ้งด้วยว่ากองกำลังเดลต้าฟอร์สของกองทัพสหรัฐตามคำสั่งของนายพลจอห์น ปาร์เกอร์เสนาธิการกองทัพบกได้เข้าไปในป้อมปราการแล้วและสเน็กต้องปฏิบัติภารกิจร่วมกับพวกเขาสเน็กกระโดดร่มแบบฮาโลเข้าไปในดินแดนของศัตรูซึ่งเขาแทรกซึมเข้าไปในกาลูดได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามเมื่อเข้าไปข้างในสเน็กได้รับการติดต่อจากคริสเจนเนอร์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของเดลต้าฟอร์สซึ่งบอกกับสเน็กว่าเดลต้าฟอร์สถูกกลุ่มทหารรับจ้างที่ชื่อ Black Chamber ซุ่มโจมตีและสังหารหมู่คริสเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวคริสจึงแนะนำให้เขาเข้าไปในหอสังเกตการณ์แล้วพบกับเธอเธอยังบอกให้เขาเข้าไปในหอสังเกตการณ์ผ่านระบบระบายน้ำเสียด้วย สเน็กเข้าไปในระบบท่อระบายน้ำแต่แล้วก็พบว่ามีหนูวิ่งหนีไปอย่างสับสน ต่อมาเขาได้ยินทหารสองคนคุยกันว่าจะถูกย้ายออกจากท่อระบายน้ำและต้องอพยพโดยเร็วที่สุดเนื่องจากมีพายุเข้าที่รุนแรงพอที่จะส่งน้ำท่วมเพื่อกวาดล้างทุกสิ่งที่ขวางทางจากนั้นสเน็กก็ใช้บันไดเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำท่วมจนกระทั่งมาถึงบันไดที่ไปยังหอสังเกตการณ์จากนั้นเขาก็ออกตามหาคริสโดยหลีกเลี่ยงทหารจนกระทั่งพบเธอสเน็กและคริสตกลงที่จะทำงานร่วมกันและคริสก็ออกไปตรวจสอบโรงไฟฟ้าของกาลูดสเน็กออกตามหาจิมมี่ฮาร์กส์หัวหน้าวิศวกรของเมทัลเกียร์ ระหว่างทางได้พบกับสมาชิกคนแรกของ Black Chamber ชื่อ Slasher Hawk หลังจากฆ่ามันแล้วสเน็กก็มาถึงค่ายทหารในคุกที่จิมมี่ถูกคุมขังอยู่จิมมี่ฉายาพ่อมดเป็นแค่เด็กอายุสิบแปดเองหรือเนี่ยสเน็กชื่อจิมมี่และได้เรียนรู้ว่าเมทัลเกียร์ยิงนิวเคลียร์ด้วยปืนเรลกันที่ใช้พลังงานจำนวนมหาศาลทันใดนั้นไฟฟ้าในค่ายทหารก็ดับลงเดาว่าที่ดับไฟเพื่อนำไปป้อนพลังงานให้เมทัลเกียร์ที่พร้อมจะยิงแล้วสเน็กต้องรีบปิดการใช้งานอาวุธก่อนที่เรลกันจะชาร์จเต็มโดยทิ้งความปลอดภัยของจิมมี่ไว้ให้กับคริสดูแลสเน็กรีบไปให้ถึงเมทัลเกียร์ก่อนที่มันจะยิงได้แต่เขาต้องเผชิญหน้ากับมาริโอเนตโอสมาชิกอีกคนหนึ่งของ Black Chamber กับตุ๊กตาทั้งสองตัวของเขา ก่อนที่โอจะเสียชีวิตเขาก็ได้เปิดเผยว่า Black Chamber ถูกรัฐบาลสหรัฐทรยศเมื่อสองปีที่แล้วในภารกิจที่ได้รับคำสั่งจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามชายที่พวกเขาสาบานว่าจะแก้แค้นสเน็กออกมาจากค่ายทหารเขาก็พบว่าเมทัลเกียร์อยู่เหนือพื้นดินแล้ว เมื่อรีบไปยังที่ตั้งของมันสเน็กถูกเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธโจมตีโดย Black Art Viper ผู้นำของ Black Chamber แล้วมันก็สายเกินไปเมทัลเกียร์ยิงหัวรบนิวเคลียร์ออกไปแล้วนี่มันหายนะของมนุษยชาติเลยนะเนี่ย ไวเปอร์จากไปทิ้งให้สเน็กหนีออกจากพื้นที่ภายใต้การโจมตีอย่างหนัก เมื่อเขาทราบเจตนาของผู้ก่อการร้ายขีปนาวุธเมทัลเกียร์แกนเดอร์ที่เพิ่งยิงออกไปนั้นถูกตั้งค่าให้ยิงไปในพื้นที่ที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ในเนวาดานี่เป็นการทดสอบเพื่อพิสูจน์ว่า จี แอล เอฟ มีความสามารถในการโจมตีด้วยนิวเคลียร์ นายพลให้เวลาสหรัฐสามชั่วโมงในการถอนทหารรักษาสันติภาพทั้งหมดและรับรองอธิปไตยของกินดาไม่เช่นนั้นสหรัฐจะโดนยิงนิวเคลียร์อีกคราวนี้จะยิงไปที่ศูนย์กลางที่มีประชากรหนาแน่น เพื่อป้องกันไม่ให้เมทัลเกียร์แกนเดอร์ยิงหัวรบอีกลูกสเน็กจึงต้องเข้าไปทำลายโรงไฟฟ้าเป็นการตัดพลังงานของเมทัลเกียร์แต่สเน็กก็ขาดการติดต่อกับจิมมี่และคริส อย่างไรก็ตามคริสก็สามารถติดต่อกลับมาหาสเน็กได้ในภายหลังเธอเล่าให้ฟังว่าพวกเขาถูกซุ่มโจมตีและจิมมี่ก็ถูกจับตัวกลับไปแต่เธอหนีออกมาได้มันเป็นความผิดพลาดของเธอเองสเน็กจึงต้องปลอบใจเธอแล้วจึงเดินหน้าต่อไป จากนั้นสเน็กก็ถูกสมาชิกคนของ Black Chamber ชื่อว่าไพโรไบสันโจมตี สเน็กก็ทำลายโรงไฟฟ้า แต่ในขณะที่หลบหนีเขาก็เห็นภาพที่น่าประหลาดใจนั่นคือจิมมี่สวมกุญแจมือและมีทหารที่ตายแล้วอยู่ข้างๆจิมมี่เล่าว่าเขารอดพ้นจากการถูกจองจำเมื่อโรงงานถูกระเบิดเคียงข้างนักโทษอีกคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอีกคนจากเดลต้าฟอร์ส ทันใดนั้นกุญแจมือของจิมมี่ก็ระเบิดทำให้เขาเสียชีวิตลง การเปิดเผยเหล่านี้กระตุ้นให้แม็กไบรท์กล่าวหาคริสว่าเป็นสมาชิกคนที่ห้าของ Black Chamber ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่สเน็กโต้แย้งอย่างกระตือรือร้นแต่เมื่อสเน็กพยายามติดต่อเธอกลับไม่ได้รับการตอบกลับใดๆด้วยหัวใจที่แน่วแน่สเน็กยังคงปฏิบัติภารกิจต่อไปจนเมื่อถูกโจมตีโดยเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธแบบเดียวกันคราวนี้มันขับโดยโซเฟียเอนดามผู้บังคับบัญชาคนที่สองของนายพล สเน็กทำลายเฮลิคอปเตอร์และทำให้เธอบาดเจ็บแต่ปฏิเสธที่จะฆ่าเธอเธอเปิดเผยว่าคริสยังมีชีวิตอยู่แต่ถูกไวเปอร์จับตัวไปสเน็กเดินทางไปยังฐานซ่อมบำรุงใต้ดินซึ่งเป็นที่เก็บเมทัลเกียร์เอาไว้แต่ก่อนที่เขาจะไปถึงอาวุธอันน่าสะพรึงกลัวนี้สเน็กได้เผชิญหน้ากับไวเปอร์สิก่อน ไวเปอร์เปิดเผยกับสเน็กว่า Black Chamber ได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจเมื่อสองปีที่แล้วโดยรัฐบาลภารกิจคือให้กู้เมทัลเกียร์ซึ่งณจุดนั้นถูกกลุ่มก่อการร้ายในอเมริกาใต้ยึดไปด้วยความกลัวว่าการดำรงอยู่ของ Black Chamber และการก่อสร้างของ Metal Gear จะสร้างหายนะให้กับสหรัฐเจ้าหน้าที่รัฐบาลบางคนจึงสั่งให้ฟ็อกฮาวซุ่มโจมตีและกวาดล้าง Black Chamber เมื่อพวกเขากลับบ้านสมาชิกห้าคนหลบหนีได้ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงสองคนที่เหลือสเน็กฆ่าตายห่าหมดแล้ว ไวเปอร์และสเน็กสู้กันต่อแต่สเน็กพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นผู้ชนะ ขณะที่ห้องระเบิดอยู่ข้างหลังพวกเขา สเน็กและคริสก็หนีไปได้ คริสเปิดเผยว่าเธอรอดพ้นจากการสังหารหมู่ของเดลต้าฟอร์สเพราะเธอไม่ได้อยู่กับกลุ่มในขณะนั้น เธอได้รับคำสั่งพิเศษจากจอห์นปาร์เกอร์ให้ทำลายข้อมูลทั้งหมดของโปรเจกต์บาเบลและอัลทราเฮเวนและให้ลอบสังหารนายพล เธอกำลังหาเส้นทางหลบหนี คริสก็จากไปและสเน็กก็สามารถต่อสู้กับเมทัลเกียร์แกนเดอร์ได้ในที่สุด เขาเข้าไปในโรงเก็บเครื่องบินที่เก็บเมทัลเกียร์ไว้ และพบว่านายพลอยู่ที่นั่นแล้ว นายพลเปิดใช้งานเมทัลเกียร์และประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยเมื่อสเน็กต่อสู้กับเมทัลเกียร์ในห้องใต้ดินชั้นที่ร้อยของอัลทราเฮเว่น หลังจากทำลายเมทัลเกียร์นายพลได้เปิดเผยความจริงเกี่ยวกับสหรัฐอเมริกา จี แอล เอฟ และ Ultra Heaven ให้สเน็กฟัง Ultra Heaven เป็นโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสหรัฐ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบการต่อต้านกองกำลังสหรัฐในขณะนั้น อย่างไรก็ตามผู้บัญชาการภาคสนามของโครงการ Ultra Heaven ซึ่งก็คือ Big Boss นั้นเป็นปืนใหญ่ที่หลวมและก่อกบฏทำให้เกิดปฏิบัติการบุกรุก เอ็น สามหนึ่งสาม หลังจากที่ Ultra Heaven ถูกทำลายโดยสเน็กความสัมพันธ์ระหว่างกินดราและสหรัฐอเมริกายังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งโปรเจกต์บาเบลเกิดขึ้นวัตถุประสงค์ของโปรเจกต์บาเบลคือการสถาปนาสหรัฐให้เป็นมหาอำนาจเพียงแห่งเดียวในแอฟริกา โปรเจกต์นี้สร้างขึ้นโดยผู้บัญชาการทหารบกจอห์นปาร์เกอร์ หลังจากการเปิดเผยนี้นายพลได้มอบดิสที่มีข้อมูลโปรเจกต์ให้สเน็กก่อนตาย ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงแล้ว แต่ไวเปอร์ก็เผชิญหน้ากับสเน็กอีกครั้ง ซึ่งเปิดเผยว่าตอนนี้เขารู้จักตัวตนของผู้ไม่ประสงค์ออกนามแล้วต้องขอบคุณคำพูดของนายพลและเคมเบลก็อยู่ในคำสั่งของฟ็อกฮาวในคืนที่ห้องสีดำถูกทำลาย ในที่สุดสมาชิกคนที่ห้าของ Black Chamber ก็เปิดเผยตัวเองว่าเป็นไบรอัน แม็กไบรท์แต่ยังคงมีการเปิดเผยครั้งสุดท้าย เมทัลเกียร์มีอะไรมากกว่าแค่ปืนเรลกัน เมทัลเกียร์แกนเดอร์ได้รับการตั้งโปรแกรมให้ควบคุมดาวเทียมที่ติดตั้งนิวเคลียร์เจ็ดดวงและสามารถปล่อยนิวเคลียร์จากวงโคจรได้ เมื่อลิฟต์เริ่มขึ้นสู่พื้นผิว ดาวเทียมจะเริ่มทำงาน สเน็กและไวเปอร์ต่างก็ดวลกันครั้งสุดท้ายจนเสียชีวิต สเน็กพิสูจน์แล้วว่าเป็นผู้ชนะในขณะที่ไวเปอร์ล้มลงบนพื้นในที่สุดและระบบนิวเคลียร์ก็ถูกปิดใช้งาน สเน็กได้รับวิทยุจากแคมเบล แคมเบลขอโทษเขาไม่รู้ว่า Black Chamber เป็นหน่วยของอเมริกาจนกระทั่งเรื่องทั้งหมดนี้จบลง วิลสันบอกสเน็กว่าเขาฆ่าแม็กไบรท์เมื่อได้ยินอดีตของแคมเบลกับ Black Chamber รวมทั้งว่าเขาถูกแบล็กเมลให้เข้าร่วมปฏิบัติการโดยการ์ดเนอร์เนื่องจากเป็นอดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายข่าวกรองของ ซี ไอ เอ สเน็กนึกถึงสิ่งที่ทั้งไวเปอร์และอีกัวบอลกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของโปรเจกต์บาเบลและความผูกพันกับภารกิจทั้งสองของเขาก็พอจะสรุปได้วีเซลยืนยันว่าการ์ดเนอร์เป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามจริงๆแล้วโปรเจกต์บาเบลถูกสร้างขึ้นโดยการ์ดเนอร์แต่เขาสูญเสียการควบคุมไปหลังจากที่เมทัลเกียร์ถูกผู้ก่อการร้ายในอเมริกาใต้ยึดครองการควบคุมถูกถ่ายโอนไปยังปาร์เกอร์การ์ดเนอร์วางแผนปฏิบัติการทั้งหมดเพื่อทำให้ปาร์เกอร์อับอายและควบคุมโปรเจกต์บาเบลให้กลับมาหาเขา จริงๆแล้ววีสันอยู่ภายใต้คำสั่งโดยตรงจากการ์ดเนอร์ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจปล่อยให้ทุกคนเป็นอิสระแทนที่จะฆ่าพวกนั้น คริสปรากฏตัวอีกครั้งพร้อมกับรถจี๊ปที่เธอพบ และเธอกับสเน็กก็ขับรถออกไปด้วยกัน ระหว่างทางคริสอธิบายว่าเธอเข้าร่วมกองทัพเพราะเธอรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่สามารถค้นพบสิ่งที่ถูกและผิดได้โดยสิ้นเชิง แต่เธอตระหนักว่าเธอจำเป็นต้องมองหามันและไม่ต้องยืมมัน จากนั้นสเน็กอธิบายว่าเขาอดทนกับสิ่งที่คล้ายกัน เขาคิดว่าจะชำระหนี้ในอดีตด้วยการกลับไปยังอัลทาเฮเวนแต่กลับกลายเป็นว่าเขาเพียงต้องการความตายโดยการกลับมาเท่านั้น เพราะกลัวที่จะเห็นตัวตนที่แท้จริง สเน็กยอมรับว่าต้องขอบคุณคริสที่ทำให้เขาพบความรอดและตั้งใจที่จะให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดของเขา นอกจากนี้สเน็กยังตั้งใจที่จะกลับไปยังสหรัฐอเมริกา แม้ว่าฟ็อกฮาวรอที่จะซุ่มโจมตีอยู่ก็ตาม เพื่อเผชิญหน้ากับชายไร้หน้าที่เล่นหมากรุกเพื่อชีวิตของผู้คน หมายถึงปาร์เกอร์และการ์ดเนอร์ และค้นหาว่าเขาเป็นอย่างไร และหลังจากชำระแค้นแล้วเขาจะกลับไปหาคริส แล้วเกมนี้ก็จบลง